ได้ยินเสียงฝนอยู่นะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้เช้าแล้วค่ะ ฝนยังไม่หยุดตกค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนถึงตอนเช้า และตอนเช้าก็ยังไม่หยุดนะคะ It has been raining. It has been raining. ยังไม่หยุดอะค่ะ เพราะมันตกตั้งแต่เมื่อคืน It has been raining. It has been raining. ยังตกอยู่ค่ะ ฝนยังตกอยู่ ตกตั้งแต่เมื่อคืน ถึงเช้าก็ยังไม่หยุดตก เป็นเหตุการณ์จากอดีตถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังไม่หยุด มันจะดำเนินต่อไป ไม่รู้จะหยุดตกเมื่อไหร่ เราใช้ Present perfect continuous tense นะคะ It has been raining. It has been raining. อ๋อ วันนี้พี่สาวนัดคนจะไปปลูกกล้วยแล้วก็ทำความสะอาดที่นานะคะ ถ้าฝนยังตกอยู่คงไปไม่ได้นะคะ คงไม่มีใครจะมาทำงานตากฝน ถ้าตากแดดยังพอได้ แต่ตากฝนนี้แบบไม่ได้เลยเนาะ ทั้งวันอะ It has been raining. ยังตกอยู่ ยังตกอยู่ ตกตั้งแต่เมื่อคืนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดค่ะ ดำเนินต่อไปไม่รู้จะหยุดตกเมื่อไหร่ค่ะ It has been raining. Present perfect continuous tense ค่ะ